อดีตสามีภรรยาคู่นี้เลิกกันแล้ว แต่ยังไปเที่ยวด้วยกัน เป็นอีกคู่ที่แม้เลิกกันไปแล้ว แต่ก็ไม่เคยทอดทิ้งอดีตสามี ล่าสุดแก้ว อภิรดี พาอ๊อด โอภาสไปเที่ยวต่างประเทศ พร้อมลูกๆทั้ง 3 คน โดยแก้ว อภิรดีโพสต์คลิปวิดีโอช่วงเวลาแห่งความสุข ดารารุ่นใหญ่คอยดูแลอดีตสามีอยู่ตลอด เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว ซึ่งแก้ว อภิรดีเคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้ว่า ดูแลอดีตสามีที่ป่วยเป็นโรครักษาไม่หาย เหมือนคนในครอบครัว ซึ่งสามีปัจจุบันอย่างเสธ.ต๊อดก็เข้าใจและไม่ว่าอะไร พ่อเขาก็มีภูมิที่ไม่ดี มันคล้ายๆโรคภูมิปัญหาค่ะ เรียกว่าภูมิแพ้ตัวเอง แต่ของพี่อ๊อดเป็นภูมิแพ้ที่ข้อต่อ มันเหมือนกระดูกที่เชื่อมต่อกัน วันดีคืนดี มือเขาจะบวมขึ้นมา ใส่เสื้อก็ใส่ยากขึ้น เขาก็กายภาพบำบัดบ่อยๆ ลูกก็เป็นห่วง คำว่าแฟนเก่าของแก้ว คือยิ่งกว่าเพื่อนอีก เพราะเขารู้จักรู้ใจเรามายาวนาน มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com